สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีโอกาสได้มาทำบุญใน อารามหลวง ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ หรือคนที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะเรียกกันว่า วัดนครสวรรค์นะครับ หรือบางครั้งก็เรียกว่าวัดหัวเมืองนะครับ เราจะเข้าไป นมัสการกราบไหว้หลวงพ่อศรีสวรรค์กันนะครับ นี่จะเป็นลานหน้า อุโบสถนะครับ ของอารามหลวงที่นี่ ก็ พื้นที่ของวัดอันนี้ก็มีบริเวณค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะครับ นะฮะปกติแล้วตรงนี้ก็จะมีพวกมหรสพต่างๆด้วยนะครับ แต่ว่าช่วงเวลานี้ก็อาจจะ มีคนมา นมัสการค่อนข้างน้อยนะครับ อันนี้ก็ มา ไหว้ขอพรแล้วก็เสี่ยงเซียมซีนะครับกับหลวงพ่อศรีสวรรค์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดู ภายในอุโบสถนะครับ นี่ก็จะเป็น บทสวดนะครับ สักการะหลวงพ่อศรีสวรรค์ นะครับ ก็จริงๆแล้วก็มีอายุค่อนข้างยืนยาวนะครับ ยาวนานนะครับเป็นประวัติ นะครับค่อนข้างนาน ประวัติของหลวงพ่อศรีสวรรค์นะครับอย่างยิ่งตอนท้ายเนี่ยเราจะพาไปดูนะฮะ ว่า ประติมากรรมของวัดที่นี่นะครับ ก็จะมี พระพุทธรูปนะครับที่นั่งหันหลังให้กันอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดได้มีโอกาสมาแวะนะครับ ก็มา นมัสการแล้วก็มา ร่วมทำบุญกับ อารามหลวง นะครับแห่งนี้ได้นะครับ ก็บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นมากเลยนะครับ มีทั้งต้นไม้แล้วก็ มีเสียงนกแล้วก็ เป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีลมพัดอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าร่มเย็นไปด้วยทั้งกายแล้วก็จิตใจนะครับ เนี่ยค่อนข้างสงบ นะครับก็ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใน อุโบสถกันนะครับ ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยครับผมเองก็เคยเข้ามา ศึกษาพระธรรมที่นี่นะครับก็คือบวชเรียนที่นี่อยู่นะครับ ช่วงตอนสมัยยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ ก็ข้างในก็จะมีหลวงพ่อองค์ศรีสวรรค์นะครับ นะฮะ แล้วก็จะเป็น <coughs> เขาเรียกว่าเหมือนเป็นแท่น สำหรับให้พระประธานนะครับ สามารถที่จะอุปัชฌาย์นะครับ พระใหม่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ อันนี้เราก็จะมีพระประจำวันนะครับให้ร่วมทำบุญนะครับตามแต่ศรัทธาเลยนะครับอันนี้นะครับ ว่าเราเกิดวันไหนนะครับ อย่างผมเองเกิดวันอาทิตย์นะฮะก็ร่วมทำบุญวันอาทิตย์นะครับคุณแม่เป็นวันจันทร์ ก็ทำบุญในวันจันทร์เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับเนี่ยฮะในส่วนของที่เป็นแท่นที่สำหรับพระประธาน พระอุปัชฌาย์นะครับที่จะบวชพระใหม่นะครับก็ ท่านก็จะนั่งอยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ ภายในค่อนข้าง สวยงามนะครับประติมากรรมค่อนข้างสวยงามมากนะครับ แล้วก็เป็นอุโบสถที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ นะ แต่ในวันนี้ที่เรามาในวันนี้นะครับก็คนอาจจะค่อนข้างน้อยเนื่องจากตอนนี้ก็เรื่องของสถานการณ์โควิดนะฮะ ครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายนอกค่อนข้างอุโบสถนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือ มีต้นไม้ใหญ่นะครับค่อนข้างร่มเย็น นะครับ ก็เป็นอุโบสถค่อนข้างหลังใหญ่เลยแล้วก็ มี ศิลปะนะครับ ประติมากรรมค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ แต่ละมุมจริงๆแล้วเนี่ยครับของวัดอันนี้นะครับ นะฮะก็คือสวยมากครับแต่ว่าในวันที่เราถ่ายเนี่ย อาจจะแสงอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับ นะฮะ เนื่องจาก เป็นวันจริงๆแล้วหลังจากที่เราถ่ายเสร็จเนี่ยก็คือ ฝนก็เริ่มลงเม็ดลงมานะครับ เนี่ย ก็เดี๋ยวเราก็ กำลังจะไป ด้านหลังของพระอุโบสถอันนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของ พระพุทธรูปนะครับ ที่ถูก สร้างขึ้นมาแล้วก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างแปลกอยู่เหมือนกันนะฮะก็คือ พระพุทธรูปเนี่ยนั่งหันหลังให้กันนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ จะเป็นลักษณะอุโบสถตรงนี้นะครับที่เราจะพามาดูความแปลกนะครับของพระพุทธรูปที่นี่นะครับ นี่นะ นี่ครับนี่คือพระพุทธรูปที่ผมพูดถึงในตอนต้นคลิปนะฮะก็คือ ทรง นั่งหันหลังให้กันอยู่นะครับ